เมล็ดมะขามมีสรรพคุณทางยา บรรเทารักษาได้หลายอาการ มะขามเป็นผลไม้พื้นบ้านของเมืองไทย มีรสเปรี้ยวรสหวานต่างกันไปตามสายพันธุ์ นิยมนำผลมารับประทานได้ทั้งผลดิบผลสุก และใบใช้ปรุงอาหารได้ ส่วนเมล็ดนั้นมีการศึกษาพบว่าช่วยเสริมภูมิต้านทานต่อสู้กับเชื้อไวรัส อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยาหลายประการดังนี้ มีการศึกษาพบว่าเมล็ดมะขามมีสารต้านอนุมูลอิสระและสารประกอบฟีนอลิกปริมาณสูง ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระดังกล่าว สามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อโรค เช่น มะเร็ง เบาหวาน รวมทั้งช่วยชะลอกระบวนการบางขั้นตอนที่ทำให้เกิดความแก่ได้ มีงานวิจัยของต่างประเทศเกี่ยวกับเมล็ดมะขามพบว่า ในเนื้อเมล็ดมะขามมีไขมันและโพลีแซคคาไรด์ ซึ่งโพลีแซคคาไรด์นี้มีฤทธิ์เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกาย โดยมันจะไปกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายสูงขึ้น เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะเชื้อไวรัส นอกจากนี้ สารโพลีแซคคาไรด์ในเมล็ดมะขามยังเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ซึ่งไม่ก่อให้เกิดโรคเบาหวาน เหมือนน้ำตาลโมเลกุลคู่อย่างกลูโคส โดยจากการทดลองพบว่า เมล็ดมะขามสามารถรักษาภาวะเบาหวานของหนูทดลองได้ ส่วนเปลือกเมล็ดมะขามที่มีสีน้ำตาล มีสารแทนนินที่ไม่ละลายน้ำเป็นส่วนประกอบถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถนำมาพัฒนาเป็นยารักษาโรคได้ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาพบอีกว่า สารสกัดเปลือกหุ้มเมล็ดมะขามมีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันที่ดีกว่าวิตามินอีถึง สามจุดหนึ่งสี่ เท่า สามารถยับยั้งอนุมูลอิสระได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับ ห้าสิบสามจุดสี่สอง ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตร แสดงให้เห็นว่าสารต้านอนุมูลอิสระในเปลือกหุ้มเมล็ดมะขามมีปริมาณสูงมากใกล้เคียงกับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเลยทีเดียว ในงานวิจัยของต่างประเทศเคยทดสอบเพื่อหาว่าเมล็ดมะขามมีพิษต่อร่างกายหรือไม่ ซึ่งได้ทดสอบทั้งพิษแบบเฉียบพลันและพิษระยะยาวเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือน แต่ก็ไม่พบว่าเมล็ดมะขามทำให้เกิดพิษในร่างกาย ดังนั้นจึงสามารถทานเมล็ดมะขามได้อย่างปลอดภัย วิธีรับประทานเมล็ดมะขามนั้น สามารถนำเมล็ดมะขามไปคั่วและกระเทาะเปลือกออกแล้วก็ทานได้เลย หรือจะนำเมล็ดที่กระเทาะเปลือกออกแล้วนั้นแช่ในน้ำเกลือให้นิ่ม ก็จะทำให้ทานได้ง่ายขึ้น และอีกวิธีหนึ่งคือการนำไปสกัดเป็นผงใช้ชงทานได้เช่นกัน